โอ้อะ
ช่องใครเนี่ย
อันนี้ช่องเพจ วิดีโอ
มา
มาเดี๋ยวถือให้มาไปเข้าไปนั่งมา
เข้าไปนั่งเลยค่ะ
เข้าไปนั่งเลย
ชาวบ้านพันธุ์แท้
นะครับบรรยากาศ
โอ้
จะปั้นดาราขนาดนั้นเลย
โอ้ย
หนูว่าหนูว่าหนูเอาพวกพี่หนูดังกว่าแล้วเนี่ย เพราะว่า เอฟ ซี ว่าพี่ๆเยอะกว่าอีก
อ่าได้นะคะ
เอ
อพวกชายพวกพี่ๆดูห้าวันหกวันใครดูเฉยๆอันอันนี้มีฟิลเตอร์ไหมคะ
โอ้หน้าบ้านลุง
ช่องไทย พี บี เอสนะ
ใช่ค่ะใช่
ที่มาทำสกู๊ปข่าวตอนนั้น
ทำสกู๊ปวิถี
วิถีชีวิตวิถีชาวบ้านวิถีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็ถือว่าโอเคนะพี่น้องเนาะ ก็ทำตรงไปตรงมาดีนะครับ
เป็นกกอก
อ่าโอเค ช่องช่องนี้ด้วยชื่อช่องนี้ด้วยนะ
ชื่อช่องด้วย
โอเคครับ
คุณเบนคะเรามาติดตามเนี่ยค่ะเรื่องของตั้งแต่เกิดเรื่องเนาะ จนมีกระแส ทั้งดังทั้งมุมอะไรก็ตามแหละแหละ
หลักมุม
อ่าหลากมุมเนาะในเรื่องนี้จนกลายเป็นกกอกเดอะซีรีส์หรืออะไรก็ตามเนาะสามปีผ่านมาจนล่าสุดเนี่ยบอกว่าจะมีการอ่านคำพิพากษาวันที่ในมุมของเราเนี่ยค่ะบรรยากาศเล่าให้ฟังหน่อยว่าบรรยากาศเนี้ยมันมีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างสำหรับเราที่มาติดตามเรื่องราวที่กกอกอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ป๋าเอาที่ความเปลี่ยนแปลงก่อน ความเปลี่ยนแปลง
ก็คือสองวันนี้เปลี่ยนแปลงมากก็คือนักข่าวลงทีมาก แต่ก่อนไม่ค่อยมีนะไม่มีเลยล่ะ
ก็จางๆไป
เนาะมาใช่
ก็พักไประยะหนึ่ง
มาแล้วครั้ง
ระยะหนึ่ง
แต่เนี่ยสองวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยจะนักข่าวจะลงพื้นที่มากก็จะทำให้เราเนี่ยเออมีความรู้สึกว่าเฮ้ย เขาสนใจเรื่องลุงป้าเหมือนกันเนาะ เออ คือคือทุกช่องเนี่ยสังเกตดูว่าจะเข้ามาตลอด คือ ก่อนนะก่อนหน้านั้นที่มาทำข่าววันช่วงแรกๆที่มีเรื่องราว อันนั้นก็เยอะอยู่แล้ว แล้วก็หายไปเลยสักพักหนึ่งใช่ไหมมาทำสักพักนึงก็หาย ก็
เพิ่งกลับมา
ก็เพิ่งกลับมาเพราะว่าศาลจะตัดสินแล้วใช่ไหมเขาก็น่าจะให้ความสนใจตรงนี้มาก ก็เห็นหลายๆช่องที่เข้ามาแล้วเขาเขาก็มีคนติดตามดูเยอะเพราะว่าอย่าลืมว่า เอฟ ซี ลุงป้าเนี่ยเยอะมากนะ
ค่ะและแล้วในมุมของเราที่ก่อนหน้านี้จริงๆคือก็ต้องบอกว่าคืออย่างของอันนี้ขออนุญาตที่ชื่ออะไรนะ
ช่องแดง
พี่แดงเนาะอ่าพี่แดงกับอ่าพี่เบนเนาะก็คือจริงๆเหมือนก่อนหน้านี้คือคืออันนี้คือเราเพิ่งมาอยู่ที่กกอกจนกลายเป็นคนกกอกไปแล้วแหละ
ใช่
ใช่
วิถีตั้งแต่ณวันนั้นจนเปลี่ยนแปลงไหมคะวิถีชาวบ้านเปลี่ยนแปลงไปไหมคะ
คือตอนแรกเหมือนจะเปลี่ยน เหมือนจะเปลี่ยนแปลงนะเพราะว่า
กำลัง
พญานาคเนี่ยยังอยู่ลุงตอนนั้นยังอยู่เนี่ยดูเหมือนจะเปลี่ยน
อือฮึ
แต่พออ่าลุงได้ย้ายไปอยู่ที่จำปาดงแล้ว มันก็เริ่มกลับมาสู่สภาพสภาวะปกติ
สภาวะปกติค่ะเหมือนเดิมเหมือนเดิม
อ่าเหมือนวิถีชาวบ้านทั่วไปอ่ะ
คือจากชาวบ้านที่เคยทำไร่ทำสวนก่อนหน้านี้คือมีความที่มีมีอาชีพเสริมจากการเป็นยูทูบเบอร์
อ่ะ ถูก
ทุกทุกคนเนี่ยชาวบ้านเนี่ยสามารถไลฟ์สดได้ขายสินค้าได้
อ่า ใช่ ใช่
แต่พอพอตรงเนี้ยเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไป ก็เริ่มเข้าสู่สภาวะปกติก็คือ แต่ว่ามันยังมีเปลี่ยนแปลงอยู่นิดหน่อยก็คือ เราได้
ขายด้วยช่วงนั้นเนาะ
ก็
มีมา
เป็นสินค้าในชุมชนเราที่ที่ผลิตกันเอง มีกันเองในชุมชนก็นำออกมาขายจำหน่ายคนหนึ่งที่ติดตามลุงป้าทั้งเอ่อสกลด้วยทั้งมุกดาหารด้วย ก็อาจจะมีการขายสินค้าในชุมชนเนี่ยจำหน่ายออกไปอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ถือว่าเป็นโอกาสแต่แต่ไม่ใช่ทุกคนเนี่ยก็แล้วก็การทำ YouTube เนาะป๋าเราก็พวกเรานะคะก็เอ่อติดตามนะคะลุงป้าทั้งในส่วนของกกอกแล้วก็จำปาดงด้วยค่ะทั้งสองพื้นที่เลยตอนนี้เนาะป๋า
ใช่
ซึ่งซึ่งตอนนี้เองเราก็คือมามาตรงเนี้ยคือมาดูความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น ซึ่งความเคลื่อนไหวนี้เองก็คือมีนักข่าว
เยอะมากวันนี้
มีนอกจากนักข่าวมีสื่อมีอะไรอย่างนี้ลงแบบสื่ออื่น ๆมีมาอีกไหมคะ
ก็มีทุกช่องเลยนะ ช่อง
มี
ขอขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะ ช่องเจ็ดก็มาช่องเก้าก็มา
มากันหมดเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
สามก็มาเมื่อเช้า
สามเอ็ดสามสองสามสี่
เอาง่ายๆเลยครับ
นี่ด้วยล่า
มาทีหลังตลอดค่ะ
เหรอ
แล้วก็จะต้องตกใจกันตลอดว่าเอ้ยมาด้วยเหรออะไรอย่างนี้
คือถ้าเป็นอาหารเลี้ยงก็คงจะเก็บชามไปล้างแล้วล่ะ
ค่ะอ๋อโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เห็นทั้งสองคนใช่ไหมเดี๋ยวอ้นยกคนขอ อันนี้อ้นนะคะ
ต้นใช่ไหม
ใช่
มีมีช่อง
ไม่มีค่ะ มีแต่ช่องไทย พี บี เอส
ช่องใหญ่
ค่ะ เดี๋ยวอ้นรบกวนขอชื่อนามสกุลนิดนึงนะคะพอดีว่า
เบ้นกกอกค่ะ
ชื่อจริงชื่อ
ชื่อจริง
ชื่อจริง
เออชื่อจริง เป็นเป็นชื่อนี้เลยไม่ได้เหรอคะ
อ๋อมันมันใส่ ซี จี ชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราจะได้เขียนว่าเป็น
เวลาเขาเอาไปนำเสนอนะคะต้องใช้ชื่อจริง
เพราะว่าเพราะว่าที่เนี่ย
อืม
ที่เราไม่ค่อยบอกชื่อเขาเพราะว่ามันมีปัญหาก็คืออาจจะมีการร้องเรียนกันมีการอะไรไม่ใช่นี่ไงคือ
โอเคงั้นไม่เป็นไรใช้ได้งั้นเอาตามนี้ได้ค่ะ
กอก
หรือ
กกอก
นะคะสื่อจากไทย พี บี เอส นะคะไทย พี บี เอส
ก็คือลุงแดงเนาะ
แดงชาแนล
ก็เพิ่งมาทำ
กดเลขสามนะคะ อันนี้คือทำในแนวของวิถีนะคะ วิถีของชาวบ้านวิถีชีวิตนะคะ ก็คือมาสอบถามในเรื่องเกี่ยวกับเอ่อความความเป็นอยู่เอ่อในช่วงของ
แล้ว
เขาเรียกอะไรนะ
ที่ที่เห็นบอกว่าไหนที่ได้ขายสินค้าเกษตรนี้พอจะดูได้ไหมคะพอจะขออนุญาต
อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
เข้าไปดูหน่อย
ครับมากระบอกครับ
มากระบอก
จะได้เห็น
หน่อไม้อะไรพวกนี้
ครับมากระบอกครับ
เราจะได้เห็นว่ามีวิถีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเราไปเก็บเองหรือว่าชาวบ้าน
อ่า
เก็บเองครับ
เป็นของชาวบ้านที่
ชาวบ้าน
มีหน่อไม้มีอะไร
ไปไป
หมดแล้วจะชิม
มีแต่เปลือกนั่นนะ
แต่ละเม็ด
นี่นี่ครับชิมได้
แล้วขายยังไงอะคะเราเราไปขาย
อันนี้นะคะ ถ้าถ้าตอนนี้นะคะส่งกันอยู่ที่นะคะหนึ่งกิโลก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง ค่ะตอนนี้นะคะ
แล้วเราก็เอาไปส่งไหนไปรษณีย์ในเมือง
เอาไปรษณีย์ในเมืองค่ะ ค่ะ แต่สั่งเยอะๆยิ่งดี
ก็จะมีมีหลายมีหลายอย่างนะคะ มีทั้งหน่อไม้มีหวายมีอะไรอ่า
มีหน่อไว้มีเห็ด
มีหวายมี
กินกินกินได้ลอง
เอาเอา
แต่ไม่
อันสุกดีกว่า
สุกเลยครับพี่
อันนี้คือมันดิบอยู่
อันนี้อันสุก
อ่ะอ่ะ
เอออันนี้มันสุก
ไม่ไม่ต้น
เพราะว่าอยากจะให้ชิมอ่า เป็น เป็นอ่าของไอ้ชาวบ้าน
ของชาวบ้าน
ยังไงที่เขาขายเป็นอะไรไง
โปรตีนสูง
คือกอ่า
เหมือนถั่ว
การที่ได้เอ่อ
รสชาติแบบเดียว
สิ่งที่ได้ในในเรื่องนี้ก็คือเอ่อทำให้รายได้กระจายใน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 ชุมชนค่ะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่เปิดช่องยูทูบเบอร์นี่ มันทำให้เรามี เอฟ ซี มันทำให้เรามี เอฟ ซี แล้ว
แต่ละคนก็มี
เอฟ ซี
เอฟ ซี
ใช่แล้วก็ เอฟ ซี แต่ละช่องเขาก็จะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของของชาวบ้านอย่างนี้นะคะ
ชาวบ้าน
ค่ะก็เลยกลายเป็นแบบว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนไปในของชาวบ้านจากการที่ไปหาของกงของป่ามาแค่กินหรือว่าแบ่งกันแบ่งกันกิน
ไม่รู้
กลายเป็นสร้างรายได้ในการเอามาขาย แล้วก็มียูทูบเบอร์ที่เป็นตัวกลางส่งให้กับทาง เอฟ ซี อีกอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ
เยี่ยมมากเลย
เออเนี่ยอยาก
ไม่
ใช่ไงมันจะได้ดูเป็นกลางทีนี้คือคือก็ต้องเข้าใจว่าเรื่องนี้มันมีสองฝั่งเนาะ
ค่ะ
แต่ก็แบบอ้าวทำไมมาถามแต่ทางนี้ทางนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แต่เราผูกฝั่งเดียวกันนะ
เราอยู่เนี่ย
ไม่เข้าใจเข้าใจอันนี้เข้าใจอันนี้รู้
ค่ะ
พูดเหมือนเมื่อกี้ก็ได้ พูดเลย พูดเลย พูด พูดเลย
ดูลืมไปแล้ว ลืมไปแล้ว
พี่ชื่ออะไรนะคะ
เอ่อ
สายเดียว
พอลลี่พอลลี่เนาะ
พี่พอลลี่
นิดนึงนิดนึงบอกให้ฟังแน่บอกให้ฟังแน่
อ้าวอ้าวก็พูดด้วยเอ่อพูดในเรื่องของอ่าการเปลี่ยนแปลงของคนในชุมชนเนาะในเรื่องของที่พี่เอ่อมาตั้งอ่าคำถามเนาะอ่าการเปลี่ยนแปลงของคนในชุมชนก็จะมีในเรื่องของอ่ารายได้เนาะรายได้ที่ที่มันมีมันมีเส้นทางในการหารายได้เพิ่มขึ้น โดยการหาของอืมโดยการหาของป่าหรือหาของที่มีอยู่ในอยู่ในอ่าพื้นที่นะคะมาขายโดยโดยการอะไรโดยการที่แบบว่า อ่าเรามีช่อง YouTube แล้วเราอืมเรามี เอฟ ซี ที่คอยสนับสนุนในเรื่องของสินค้านะในเรื่องของสินค้า อืม ก็มันจะมีหลายช่องที่ขายขายของให้กับทางชาวบ้านนะคะ โดยแอดเบนนี่ก็เหมือนกันแอดเบนก็จะไปรับซื้อของจากอ่าจากชาวบ้านนะคะ แล้วก็มารับออเดอร์ มารับออเดอร์จาก เอฟ ซี แล้วก็ค่อยส่งไปอีกทีนึงนะคะ อืม ก็ เป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปในส่วนนี้นะคะในส่วน
เปลี่ยนแปลง
คือต่อคือต้องบอกว่าคือต่อให้ลุงพลไม่ได้อยู่ที่นี่แต่ด้วยความที่เรามี เอฟ ซีที่นั่นอยู่แล้วใช่
ใช่โดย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 ฐาน เอฟ ซี ที่เรามีในช่วงที่ลุงพลอยู่ที่นี่
ก็เลยจับทำให้เราเหมือนว่าคือที่เคยตามไปตลอดอาจจะเราก็ยังต้องอยู่กับกกอกตรงนี้อยู่ถูกต้องไหมคะอ๋อ
ค่ะ ค่ะก็เป็นเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ในทางที่ดีมากๆในในในเรื่องของการ
ทิศทางที่ดีมาก
การเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนนะคะถึงถึงลุงพลจะไม่ได้อยู่ที่นี่แต่ว่าฐาน เอฟ ซี ของลุงพลก็ยังคอยสนับสนุนในเรื่องของการซื้อสินค้า
ด้วยอันนี้คือในมุมของเราที่อยู่ตรงนี้ค่ะด้วยมุมว่าวิถีชีวิตของ
ค่ะ
ของความเป็นกกอกหรือความเป็นชาวบ้านคือมันยังมีอะไรหลากหลายที่น่าติดตามอยู่ว่า
ใช่
ใช่
กันเถอะ
ค่ะ
หลากหลายมากขึ้น
จากจาก
คนที่ไม่รู้จัก
หมู่บ้านไกลปืนเที่ยงหมู่บ้านที่ไม่มีคนรู้จักและเป็นหมู่บ้านที่เหมือนกับว่า เขาเรียกอะไรรถจะผ่านแทบไม่มีนะ
ชั่วโมง
ก็ก็กลายเป็นหมู่บ้านที่ดังไปทั่วโลก แค่เพราะเพราะคดีนี้เนาะเออแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งมันไม่ใช่แค่คดีเดียวนะคะอ่าคดีที่มันเกิดขึ้นกับลุงพลก็มีคดียิบย่อยขึ้นมาอีกหลายคดีอืม
ในในมุมของเราที่เป็นคนติดตามอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พอพอพอด้วยเรื่องมันเกิดขึ้นมันมีเรื่องของคนสองฝ่ายอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ในมุมของเราที่ติดตามมานานเนี้ยเรามองว่าคือ อ่านคำพิพากษาได้ยิ่งดีไหมคะมันจะได้ชัดเจนอะไรเงี้ยยิ่งดี
ดีสิก็รออยู่ครับ
ยิ่งดีค่ะเราเราเรารอคอยมานานแล้วนะคะเราอยากให้มีการตัดสินให้มันชัดเจนเพราะว่า
ก็รออยู่ อ่า อ่ารออยู่
เพราะว่าตอนนี้มันมีแบ่งเป็นสองฝ่ายอย่างที่นักข่าวท่านนักข่าวได้พูดเนาะว่าเอ่อฝั่งเนแต่ว่าอันนี้ก็คือมันเป็นมันเป็นเรื่องของความคิดของแต่ละคนเนาะว่าจะ
ใช่
ให้มาฝั่งเดียวกันเลยก็ไม่ได้มันก็เป็นความคิดต่างค่ะแล้วสิ่งที่จะมาหยุดความคิดต่างนี้ก็คือคำตัดสินของศาลนะคะเราก็เลยยิ่งอยากจะให้ตัดสินไวๆนะคะเราไม่ต้องการที่อยากให้เลื่อนแล้วนะเออพูดถึงนะคะ
ใช่
ก็จะได้รู้ไปเลยเนาะว่าเป็น
เออ ใช่ค่ะ
ถูก
ยังไง
จะได้รู้ไปเลยนะคะอืม
ถูก นี่รอกันมาหลายปีก็เรื่องนี้แหละ
แต่ในเรื่องของอ่ะความความคิดต่างนะมันมันมันห้ามกันไม่เออมัน
มันธรรมดาอยู่แล้ว
ใช่
ห้ามกันไม่ได้อยู่แล้วนะคะค่ะคือต่างฝ่ายก็ต่างมั่นใจในฝ่ายตัวเองค่ะตรงนี้ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อพอลลี่ชาแนล
เนาะ
ค่ะ